เฮ้ย มึงมาลอยไถแต่ตอนใดไฮ่นี่ ฮะ มึงมาลอยไถแต่ตอนใดมึง โอ้ย เฮาอุตส่าห์จอบแล้วจอบอีกอยู่ ยังบ่ทันอีกอยู่ งึดคักอีหลีเด้เดี๋ยวนี้
สิมาถ่ายทำนี่บ่ทัน
เออ ว่าสิมาถ่ายรถอันไถขุดมันมันแหม ฮะ
เออ ไอ้สาย ช่วงไอ้สายเห็น
โอ้ กวนตีนคักอีหลีว่ะ ย่านได้ออกช่องดังปานนั้นบ่
บ่ คือบ่ ย่านออก
ซื้ออันเบียร์มานั่นไปขับคุณมาไถไหม
ฮะ
เออ ไถไหม ไถไหมก็ได้ ฮะ พี่เด้ มันเหลืออยู่พี่
เนี่ย
เออ พี่ดิ
โอ้ย มึงนี่ มึงหน้าตามันเด้อ พี่น้อง มันย่านจะออกช่องดัง มันมาลอยไถกลางคืนเลย มึงไง มึงไง
มันนั่น ฟ้าวต้องฟ้าว เมื่อวานนี่น่ะนะ
ว่าสิมาถ่ายไถมันได้เดี๋ยวนี้
เจ้าของไฮ่ก็ฟ้าว ก็เลย
โอ้ย ฟ้าวจั่งใด เพิ่นเห็นเพิ่นลูบนำงัวนำแง่เพิ่นอยู่ เพิ่นว่าสิฟ้าวนำมึง
ฮะ
โอ้ งึดหลายพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะบักอันนี้ล่ะ มึงหน้าตามันไปเด้อพี่น้อง บักอันนี้ล่ะ บักอัน
มันจะผู้ฟ้าวพี่ โทรไปรถ
ฟ้าวอีหยังนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ไถเจ้าของอะ ย่านแต่เฮามาถ่ายเด้ ไถเจ้าของฮอดบ่บอก
ย่าน บ่แม่นว่าย่านเด้
ลอยออกมาไถฮอดกลางคืน
คืนจังได๋อยู่นี่ มาบ่าย 3 เมื่อวาน
มึงมันตั๋ว
เอาบ่ได้ตั๋วดิ ไอ้ดวงไถอยู่บ่เพิ่นว่า
โอ้ย บ่แม่นหยังดอก ถามมันนั่น ตอนสิออกมาถ่าย สิซื้อเบียร์มาให้กินนำหั่นเด้
โอ้ย ก็บ่ได้ว่า แต่ว่าเพิ่นฟ้าว ที่แรกว่าจะบ่ไถ ไถ เพิ่นว่า
เออ กะไถก็บ่ได้ว่าดอก ก็บอกโทรบอกแหน่
ไถ
บ่ได้บอก มันบ่ได้ว่า
เออ ว่ามันเว้าว่า เอ้ย คือบ่มาถ่ายเฮาตะเกียนี่เฮ้ย ว่า มันเฮาสิมาถ่ายว่าซั่น ย้านแต่เฮามาถ่ายเด้อพี่น้องมึงแน่
ย้าน บ่ได้ย้าน
โอ้ย
บ่ได้ย้าน
ของบ่ ของบ่พอปลาแดก
มันฟ้าว มันฟ้าว
ฟ้าวหยัง ฟ้าวไปเอาลูกกินนมซั่นบ่
เอาไปเอาลูกนอน
บ่ ว้าว รถไถมันหลายเลย โอ้ย ว่าสิมาถ่ายอัน เพิ่นไถมันให้พี่น้อง บ่ทันเลยว่ะ
เหลืออีกอยู่ ผม ง่ายดอก
ขนาดผมมาจอบแต่เมื่อวานนี่เด้ เมื่อวานผมก็ออกมาเด้นี่
เพิ่นฟ้าวเนาะ
ย่านมาเฮ็ดก่อน มาฮอดหยัง 8 มิลลิน
มันผู้เดียวรถหลายคัน มันก็เลยต้องฟ้าวเด้
แดกดากมึงเอ้ย
เออ
มึงนี่พี่น้อง มัน 6-7 เดือน หัวดีเลยเหรอ
มันไอ้บ่ฟ้าวบ่ได้เด้มันรถหลายคัน
แต่ว่ามันเดือน 7เดือน 8นี่บ่คักปานใดแล้วพี่น้องเอ้ย หากมันหลาย ผู้ใดอยากให้มันหัวดีเด้อพี่น้องสิบอกเด้อ ปลูกประมาณต้นฝนฝนแรกฝนแรก
อ่ะผมเรียกแมน
แม่นบ่บักกี่ตัว
เออแมนแมนแมน
<laughs> เอาโทรศัพท์ถ่ายเลยมันบ่ต้องเอากล้องถ่ายหรอกของบ่พอประแดก
พ่อประแดกของขาดของขาด
โอ้ยว่าใช่ออกช่องแน่จักหน่อย
เดี๋ยวจังออกไม่เอามาเบิดอยู่เด้ล่ะอยู่หันกะ
เออ
ทายเอามาแล้งเฮ้
เอารถชีพก็รถไถต่ำกันไปยังมันนี่
โอ้ยคักเนี่ย คนผู้เดียวเนาะ
ครับเทละขั้นตัว
เออ ไม่เป้าจังไหนคนผู้เดียว
โอ้ยนายคนแห้งอย่างเนาะ
เห็นใจกันเด้อพี่น้องเอ้ยคนผู้เดียว ลูกกับพันไง
มึงหนามันนี่พี่น้องบักกะนี่ล่ะ <laughs> บักกะนี่ล่ะเดี๋ยวต่อไปมันจะได้ออกช่องผมดูๆอยู่สิเอามาจะมาทายถ้ำตลกเฮฮาบักกะนี่ มันมักตัวบักนี่ ตัวหันลูกตัวหันเมียได้บักกะนี่
ลูกกับพันไงอยู่ รถก็หลายคันขับผู้เดียว เออบ่ให้ฟ้าวไอ้เที่ยจังไหนพี่น้องเอ้ย
อืม
เดี๋ยวมาแรงก็เอารถคันหนึ่งมาไว้แล่นมาเอาคันหนึ่งอีก
อ่า
อ่า
โอ้
โอ้นี่เก็บเวลาได้นอนบาด
คลิปนี้บ่ได้สาระเองหรอกพี่น้องมาให้มันซื่อๆนี่แหละมันบ่บอกผม นี่บักอันนี้มันชื่อว่าบักเสียทิศนี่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 บักเสียทิศทอคูนี่ เออบักก็ไถท้องคอนี่
ตัวบ่
เสียงดังๆให้มันไม่รุ่นกับกวนตีนเนี่ยบักกันนี่
มากี่ตัว ไถไถเห็นลองเฮือนเบิ่มเมื่อนั้นลูกมันบ่ได้นอนเฮ้
อ่าใครเด้มันบ่เอาหยังกระติกยิงเอา
ทั้งควรหวันทั้งไง
เออลูกเขานี่น้อยไปไถเสียงดังๆเขาใกล้ตัวพวกเขาบ่อนนั่งกระติกไปยิงเอา
ทั้งควรทั้งไงเนาะ
ตรงกันยังไง อันไงว่าเท่าใดเดี๋ยวควนนี่ตีมันแสบตา
อยู่แล้ว
โอ้ยมันนายคนแห้งเลยเอาตัวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยศูนย์แห้งล่ะมื้อนี้ อ้าวจบคลิปเพียงเท่านี้เลยจุดปุดเลยมื้อนี้บ่ได้เรื่องเลยมื้อนี้ โอ้ยมื้อนี้มาถ่ายคลิปให้คนนี่เนี่ยผมย่างขึ้นมาตั้งแต่พูนพุ่นเนี่ยพุ่นน่ะ
น้ำมาให้ฮอดบ่องเลยวะ
อ่า
โอ้ยแน่นอนแน่นอน
ว้ายบ่ดูแล้วอะไรมาก็ประจานจักหน่อยเลยเว้ย
แน่นอนแน่นอน
อยากออกช่องดังได้ว่าเขามาถ่ายน่ะบ่บอกว่าอันมาถ่ายแล้วบ่บอกเขา ก็มันว่าอยากออกช่องดัง
อยู่ออกซ่องเพิ่นอยู่ว่านี่พาวว่านี่น่ะ
สิให้ซื้อตัวปันนักฟุตบอลเพิ่นบ่
คำแล้วเพิ่นบ่มาดอกว่า
ฮะสิให้ซื้อตัวปันนักฟุตบอลน่ะมันมาออกช่อง YouTube ไปซื้อก็ได้
โอ้ว่ามันคำแล้วอย่ามามาเนาะถ้าว่าอยู่มันดูกับเมียเนาะ
อืมเอาเงานี่คือบ่เอานี่มันมาแม่นบ่ หาอยู่ลูกกับเมียจั่งใดผู้หนึ่งละจอบอยู่ บ่รู้จักบ่น้ำยามฝน มันละหาถ่ายขึ้นยากอะรถไถ
เออ เขาจะบ่ตีงเนี่ย
เออ หาบ่ไปถ่ายอยู่ศูนย์มัน
จะคันของเฮาตีง
คันพุ่นก็บ่กล้าไปถ่ายเพิ่น ย่านเขาเจ้าฆ่าเอา เอาส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้
ครับ ผมขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ย นำมาให้
มึงใหญ่มีอีกรอบนึงหน้าเด้อ มีรอบหน้ามึงตาย
โอ้
กูสิปลดออกจากกัน ปลดออกจากตำแหน่งเลย
อันเสี่ยแขกกระทั่งไหนซุมื้อนี้
เสี่ยแขกว่า <laughs> หากินอยู่แล้ว หากินอยู่แล้ว ป่ายางนี่แหละ
ตายตายตาย
กกแขกอะหายสาบสูญไปแล้วครับพี่น้อง กกแขกก็ได้ รถจอดไว้ยางจะสิออก ยางจะสิไปเลี่ยมเหรอ
บ่
เอาตัวนี้แหละครับพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ